เพราะว่า
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง แฟนหมอลำ
ครับผม
มันสุดส่ำนี้เด้
นี่มาพ่ออ่านี่ครับผม
ยังมาสี่บุญ
บุญนนท์ครับซีบุญครับบุญเอล
สี่บุญสี่บุญ
ครับ
บุญเอลอยู่นี่ครับบุญเอลบุญเอลบุญเอลแปดแปดครับผม
เอา
อันนี้บุญ
ครับผม ครับผมอะไร
อันนี้บ่ฮู้นะครับ อันนี้เอาเอาบุญ
บุญเบิด
อันนี้บุญนนท์อันนี้บุญเบิร์ด
โอ้บาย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 
ซอยเก่าเด้นี่
อันนี้บุญเหลี่ยมนะครับ
บาย
มาหองานเหรออุ้ยมาเบิ่งสาวหน่อยเพชรบันแพงมือแรงเนี่ยครับ
ผมไปหาจอดโรงเรียนไป
ไปบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้หลุดกันไร
ไปมาได้มันจูบไปเลยดูว่าสิ
มาถาเบิ่งสาวหน่อยเพชรบันแพง
เข้าว่าสิจบแล้วนี่ ไปพิษไปหัวหน้า
โอ้ยหิวข้าวหิวข้าวอ่า
อย่างเที่ยวงานกินกินเขาเราพูดนะ
นี่มีแนวหอดแนวเล่นนะ
มันทางใหม่เลยนี่มัน
มันบอกซื่อๆร้านค้ามันบ่เปิดดอกบอกซื่อๆซะ
เออ
อีหลีเด้มันเขาเป็นงานจังซี่
นี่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 เปิดอยู่นั่น
ไปไสนี่
นั่นนั่นนั่นเลี้ยวขวาไปหน่อย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาบ้านอันพ่อใหญ่อันนี่ไหม
โอ้
ไปยังก่อนไปยัง
พ่อใหญ่อั่นไส้พ่อใหญ่ไส้
เออไปยังใส่
เออพ่อใหญ่ชัยน่ะ
เออ
เออ
เจ้าตัดผมน่ะ
เปิดยังไง
โอเคไปไปไป
แม่น
ไปไม่ใช่ละ
อยู่ไหนพ่อใหญ่ชัย
อยู่นำบ้านพ่อใหญ่ไส้อะ
อยากไปแล้วจ่าไป
อุ
จ่าไป้
ย
ไม่ได้กินยาไม่ใช่ไม่
มันมาลงเดินนี่วะเนาะ
แม่นอยู่งานประจำปีนี่จอดรถนี่คิดว่า
โอ้อันนี้อหย่างวัดอีกบ่เนี่ย
เออจอดรถเลย
วัด
คนละวัดเด้บัด
แม่นคนละวัดดิ
คนละวัดไหม
นี่ส้มตำไก่ย่าง
เอ้ย
เนี่ย
นี่อืม
ผมจำซื่อๆ
ส้มตำไก่ย่างแซ่บๆ
ไปถามเบิ่งมีอหย่าง
มันมีนี่กินแซ่บนะหญิง
เนี่ยเนี่ยผู้สาวนั่นแหม
ว่ามีตำบักหุ่ง
แต่มึงบอกมาได้เว้ยตามเองแซ่บบ่
มันบ่มีแนวอันเนาะใส่
แม่นมันมีไก่มันยังเคยอยู่ไก่ย่างไก่ย่างโกสุมไก่ย่างแข้งยืนมันมีได้กินแบบว่าบ่ได้นะหิวข้าวหิวข้าว
นะ
มาในน้ำมันดูอยู่มาบัดคน
จอดห้องนี่ล่ะบัดนี้
น้ำมันจอดรถนี่
มาอย่างดูอ่ะ
มาล่ำเลยครับมามาล่ำเลยพระเอกบุญเหลี่ยม
อืมมาอีกบุญเหลี่ยม
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
อือ
แล้วพอจะเปิดพาสินมันได้กินประจำเดือน
แบบคือแบบตอนนี้คือเบาหวานขึ้นแล้วครับ
หิวข้าวครับตอนนี้วันที่แล้วมาวันเนี่ย
โอ้ยเนาะ
เริ่มแล้วครับเริ่มมี
เฮาซอยโรงเรียนตัวกับหม้องเก่าตัวนี้
เออ
แม่น
ซอยเข้านี่ตัวนี้
ถ้าตรงไปอันนี้มันถ้าอันนี้มันเลี้ยวซ้าย
เออ อันนี้เข้าเดียวจะใส่ไปไปวัดเท่าละ
รีบออกไปหากินข้าวซ้ำก็มีแค่นั้นแหละ
บ่สิบ่ายโมงแล้ว
งานไปมั่งเราห้ากินข้าวรถ
มันมุ่งเป็นยังไงบ่ายสามตัว
ไปไสไปไสเฮาไปไส
หากินข้าว
ออกนอกก่อนบ่
เออนี่ร้านเป็นยังไงเก่าตัว
ออกนอก แม่นอันนี้มีแต่ลูกชิ้นแหม
ใช่ครับวัดเครื่อง
โอ้ยหนึ่งบุกบุกเสีย
ไปจั่งใดบอกผมเด้อ
ครับเราจะ
เฮาออกนอกก็ได้นี่คันออกไปออกคือออกนอกก็ได้
แม่ครับแม่เอานอกได้เลยเพราะว่าเขาไปงานไหนละหาไปกินงานไหนละ
จั่งใด
เอาไงจานแนว
คันออกนอกมันสิมันก็บ่มีมันบ่ค่อยมีเดะเฮามา
แม่แม่เอามันมันมีนี่ครับเออมีคือเขา
นี่เขาไปจอดโรงเรียนนี่นั่งเล่นไว้บ่ต้องกินแล้ว
บ่กินข้าวบ่
บ่มีแนวกินนี่ไม่กินอยู่
นั่น
ย่างกินย่างกินเนาะจอดไว้แล้วย่างเนาะ
บ่เปิดเขาเบิ่งวัดแหม่ลงหัดแหม่
มันมีอยู่ติหือโรงทานในวัด
มีมีมัน
จอดไว้แล้วเขาย่างเขาไปหากินเนาะ
แม่น
กินหยังก็ได้เอา
แม่นย่างไปจัดมันย้อนรถไปละย่างไปเอามันนี่
ว้ายยายปวงเฮ็ดเกียดเปียงอยู่ซื่อ อันนั้นซื้อเป็นแถวเลย
แล้วก็จะถ่ายถ่ายถ่ายกระทะบ่ได้ว่า
โอ้บ่ท่าดอกเด้อหิวข้าวแบบนี้ กว่าสิขับมาฮอด
จักบ้านแล้วอิหยังเราไปไสหมู่หมู่เราน้อง
โอ้ยหิวข้าว
จอด
เขาไปไกลเติบได้ย่างเขาไป
แม่นครับแกอยู่ดิ
หิวข้าวเด
ไกลแล้ว
ไม่จอดไสนี่
ะ บ่รู้กันมีผู้ใดสิสนับสนุน
มันจอดนี่มันก็จะเข้าง่ายออกง่าย
ค่าค่าข้าว
แม่นครับตอนนี้ละ
ค่าค่ากับข้าว อั่น นักบุญสี่บุญบ่น้อครับผม
รับฝากนี่เอาไปที่สี่สิบเดี๋ยวนี้
สนับสนุนค่ากับข้าว นักบุญสี่บุญแหน่เด้อผู้ใดใจดี สิเป็นบารมีคักคักเลยเด้อครับผมเป็น
ถือว่าเป็นการ ทำบุญทำทานไปคือว่าแม่นทำบุญกับคน
ทำบุญทำทานเด็กตาน้อยตาดำดำเป็น
ทำบุญกับคนครับคนว่าละ
แม่นครับ
ทำบุญกับคน
สิเป็นบุญบารมีแบบ โอ้ อย่างยิ่งใหญ่หลวงเลยนะครับ
นี่ล่ะ เลือกที่ล่ะ
อยู่ได้ในหุ่มกลางนี่
พี่น้อง
น้องพี่น้องเนาะ อันนี้ผมว่าแม่นลงโหลดเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะครับผมพี่น้อง
อันนี้ผมแม่นแล้วโหลดเนาะ
แล้วโลด อันนี้เรียบโลดนะครับเนาะ เรียบโลด
ครับครับครับ
เออ ถ้าถามรถแห่ไม่อย่างหรอ
หิวเลยดินี่
หิวแล้วไปหากินข้าวแล้วเนี่ย
กินเนี่ยมันไม่แนว หิว
ก็กินมื้อ
นี่จะจากแดดของก็เบิดอายุสิบแปด
นี่ขนม
ก็ทำไมกับแม่ไม่กินของ
ขนมบ่ได้นี่
ไม่เขาไม่ได้กิน
กินอย่างเดียวเลยนะขนมยังบ่ได้มา
เออเมื่อมันมีร้านเนี่ย
เออมันเนี่ยมันเบิดตั้งแต่ปีใดบุเนี่ย
เข้าไปในวัดเมือง
อืม นม
ขนมนุ่ม เอามาลงดีจานแนว
ไกลนะเว้ยเหนื่อยเหงื่อหล่อเลี้ยงบ่เจ็บหรอก
เป็นไงสัน <laughs> อุ้ย
มันต้องหายายปวงเบิ่ง
สวัสดีพี่น้อง
โทรหาด้วย
บ่ทักหาก็ได้ว่า
เออทักหาทักหา
แนวออกมาหรอกบ่ออกมาก็ ยกเลิก
โอ้จะได้ไปฐานนี่
ว่าออกมาไปครับบอก
แมน
มันต่อได้กินข้าวบ่
จักหน่อย
ซื้อ ซื้อกินเองก็ได้ดอกมันสิบอกให้เขา น้อย
โอ้ยหิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดใจดีเด้อครับผมกาเนี่ยครับผม ในกับนะครับเบิ่งกันในคลิปนี้แหละครับผม <laughs> ก็สิเป็นบารมีในคลิปนี้อะเด้อพี่น้องทำบุญทำทาน
ใส่แห้ง ใส่แห้ง
ให้นักบุญสี่บุญ ก็เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวเอาไอ้ก้อนไอ้ก้อน
นะครับผม กับ
แนวท่าหนา
ฮะ
ไอ้ก้อนจะมึงลงจะมึงลงลงไปเลยให้เขาก้อนจะไปลง
นี่เด้อครับผมกับนี่เด้อฟังเอาเด้อครับผมอ่านี่เด้อครับ
ครับผม
เลขบัญชีกันนี่เด้อไอ้ศูนย์นะครับเอ้ยโมเมนต์ศูนย์นะครับเก้าห้าสี่นะครับผมศูนย์สองสี่นะครับศูนย์เก้าศูนย์ห้านะครับกรุงไทยนะครับผมกับนี่แหละครับผมกะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับผมเฮ็ดทานกับอันบุญนะครับ
เสียงโทรศัพท์ผมอืม
เสียงโทรศัพท์ข่อยเราโทรมาโทรกลับเนี่ยข่อยถ่ายคลิปอยู่
แล้วบ่อ่าน
เดี๋ยวๆโทรเลย
โทรไปยังวะ
นะครับผมนี่นะครับตามตามเลขที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยแหละครับผมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับ
ครับ
เออ
มาฮอดมาฮอดแล้วบ่ครับนี่ครับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไงนี่แหละครับ
ผมฮอดฮอดงานได้ประมาณจักครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
หิวข้าวท้องกลิ่ว
ยังครับจักหน่อยก็ว่าเตรียมตัวไปแห่เลย
หิวข้าวท้องกลิ่วท้องกลิ่วท้องกลิ่วนะครับพี่น้องครับผม
ผมอยู่โรงเรียนครับตอนนี้ครับ
อยู่ดีมีสุขทุกคนนะครับขอให้ร่ำให้รวยเจ้าภาพขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยพวกเราวันนี้
ขี่เข้ามาในโรงเรียนเลยครับหม้องสนามมันตะกร้อครับสนามวอลเลย์ครับสนามวอลเลย์ครับนี่ครับในบ้านนะครับงานอิหยังครับเพิ่นว่า
งั้นอันเดฝังทองลูกนิมิต
งานประจำปี งานประจำปีนี่ละมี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 สิบปียังวะปีละหาบ่พนัง
มันบ่ได้มีมีแต่ละบ้านมันบ่ได้มีแบบนี้เด้เนาะ
เนี่ยครับอันนี้คือวันยังอันนี้มันเป็นอะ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 หลวงปู่ดังไหมหลวงปู่ดัง
เจ้าเงินหัวให้หยัง
เอ้าก็เว้านำเพิ่นเนาะ
มันเขามันมันเขากับมันถ้าบุญอยู่ไหนกันนะคือหลวงปู่ปู่ยังผมจำไม่ได้
ตอนนี้หลวงปู่เหลี่ยม
ว่าไปอีกแล้วบาปไปอีกแล้ว
<laughs> บากกูอีกแล้วตี
บาปไปบุญเหลี่ยมเขาอยู่ได้บุญเหลี่ยมเล่นบุญเหลี่ยมมันก็คือดอก
บ่เหลี่ยมคืออยู่แต่ว่าจั่งใดวะ
เพิ่นสิให้น้องเลามารับ
พ่อใหญ่เหลี่ยม
อยู่ในโรงเรียนบ้านอยู่ในโรงเรียนผมบอกว่าอยู่ในโรงเรียนเพิ่นจะมารับไหม
อยู่ไสล่ะเขาอยู่ไส
บ่รู้ครับ
เอาละเอาเอาซ้ำนี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ย
ครับผม
หิวเข่าวนะครับ
อ๋อ
ถ่ายอยู่ครับถ่ายกินเข่าวบารมีเด้อครับผมตามเสียงเรียกตามในคลิปเนี่ยเลยครับพี่น้องสวัสดีครับผม